สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินอยากกินฉู่ฉี่กุ้ง เรามาทำฉู่ฉี่กุ้งทานกันนะคะ นี่ค่ะ กุ้งจีแหแล้วก็มีใบมะกรูด มีพริก แล้วก็พริกแกง ก็เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ ไปค่ะ เรามาผัดกันเลยนะคะ เอาหัวกะทิใส่กระทะค่ะ หัวกะทิใส่กระทะนะคะ แล้วก็เปิดไฟไป กะทิเดือดแล้วเราก็ใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงลอยผัดนะคะ ที่เราจะทำฉู่ฉี่อะค่ะ พอเราผัดได้ที่แล้วเราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วผัดค่ะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผัด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชานะคะ ผัดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็เติมกะทินิดหน่อย พอเดือดได้ที่เราก็จะชิมรสนะคะ เราจะเอารสอะไร ปรินจะเอาแค่หวานๆเค็มๆนะคะ ตามนั้นค่ะ ปรินใส่กุ้งแล้วนะคะ ใส่กุ้งเลยค่ะ กุ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็จะโรยใบมะกรูดนะคะ โรยพริก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแต่งหน้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่กุ้งของป้ารินไปทำทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย